ในสุดตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ปิดตลาดก็สามารถยืนอยู่ในแดนบวกสีเขียวได้นะครับแม้ว่าจะบวกขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยครับพาคุณผู้ชมไปดูสรุปตลาดภาพรวมนะครับสำหรับ SET Index ไทยปิดตลาดในวันศุกร์วันนี้ ภาพรวมของ SET Index ยังคงปรับบวกขึ้นมานะครับล่าสุดบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ 0.49 จุดเท่านั้นนะครับล่าสุดดัชนีนะครับอยู่ที่ 1,581.36 จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ 51,554 ล้านบาทครับส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ยังคงเป็นตัวเดิมยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับแน่นอนว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ระดับดัชนีวันนี้ดูเหมือนว่ามีการแกว่งตัวในช่วงบ่าย หลายวันก่อนหน้านี้ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับการแกว่งตัวไม่ว่าจะขึ้นไปแต่สุดท้ายบรรยากาศในช่วงการปิดตลาดยังคงอยู่ในระดับดัชนีเดิมถ้าประเมินสัปดาห์หน้ายังคงเห็นภาพในลักษณะนี้อยู่หรือไม่เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
ครับภาพรวมของสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงเห็นการปิดตลาดดัชนีกลับมายืนที่ระดับเดิมตลอดและสัปดาห์หน้า
ครับ
แบบนี้จะยังคงเป็นลักษณะเดิมอยู่ไหมฮะ
คือเซ็ตมีสัญญาณปรับฐานนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นการปรับฐานเพื่อที่จะขึ้นต่ออีกหนึ่งครั้งนะ
ครับ
อีกหนึ่งระลอกนะฮะ ก็ การปรับฐานเนี่ยก็คือเราต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงการปรับฐานนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อาจจะยังปรับฐานอยู่ก็ได้นะครับ
ครับ อันนี้ยังคงคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้ายังเป็นช่วงที่อาจจะมีการปรับฐานอยู่ก่อนนะครับ
แต่ถ้าเราดูแล้ว ดูเป็นรายกลุ่มนะฮะ
ครับ
เราก็เห็นว่าหุ้นที่มันปรับฐานเสร็จแล้วนะครับคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับก็จะเป็น BBL KBank SCB 3 ตัวเนี่ยพร้อมขึ้นนะครับ พร้อมขึ้นสัปดาห์หน้าเลยนะฮะ
BBL KBank แล้วก็ SCB นะครับ
KBank SCB เพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็ตมันก็น่าจะขึ้นต่อไปได้นะครับจากการขึ้นของแบงก์ใหญ่นะฮะซึ่งวันนี้มีสัญญาณจากแท่งเทียนเป็นวันแรกที่เป็นเหมือนสัญญาณที่จะขึ้นกลับขึ้นนะครับ
อันนี้ทั้ง3ตัวเลยหรือเปล่าครับ
ทั้ง3ตัวเลยทั้ง3ตัวเลยนะเฉพาะ 3ตัวนี้
โอ้ ก็จะเป็น กลุ่มแบงก์ขนาดใหญ่ที่ตอนนี้จะกลับมาอาจจะหลีดตลาดในช่วงสัปดาห์หน้าได้นะครับ
ครับ ครับ เพราะว่ากลุ่มพลังงานคือปตท.ขึ้นมาแบบว่าขึ้นมาเยอะมากนะฮะ
ครับ
ไปถึงแนวต้านแล้วนะครับส่วนกลุ่มสื่อสารเนี่ยมันก็ไม่ว่าจะเป็น Advanced InTouch DTAC เนี่ยมันก็แค่ rebound ถูกไหมครับ
ครับ
มันอยู่ในช่วงของการ rebound นะครับกลุ่มสื่อสารที่จะขึ้นต่อก็มีตัวเดียวก็คือตัวของ True นะฮะที่เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นแนวโน้มลงนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือกลุ่มโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ
มีสัญญาณ reversal กลับมาหลายตัวมากอย่าง
ครับ
BGS นะครับโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะฮะ
BGH ครับ
CHG แล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะฮะ
ครับ
ก็ดูดีดูตามดีที่ดูขึ้นมานะครับส่วนกลุ่มพลังงานทางเลือกก็มีการสลับตัวนะฮะ
ครับ ครับ
สลับตัวไปเล่นตัวของกันกุลขึ้นมานะฮะ
พลังงานทางเลือกจะเป็นกันกุลนะครับที่ยังคงน่าสนใจ
เป็นขึ้นมานะครับเราดูถึงวันนี้นะครับตอนเย็นนี้นะครับตลาดเนี่ยก็คือพยายามที่จะไม่ลงนะฮะ
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่า ไม่มีการเติมเงินเข้ามาจากต่างชาติหรืออะไรผมไม่ทราบนะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้ หุ้น SET Index มันดูเหมือนว่าอ่อนแอนะครับแต่แท่งเทียนนะครับหรือว่า
อืม ครับ
indicator ทั้งหมดนะไม่ได้บอกว่าจะลงแรงนะครับ
ครับ
อันนี้แนวรับก็จะอยู่ที่1565นะต้องจำไว้หน่อย
1565อันนี้ให้จำเอาไว้สำหรับแนวรับนะครับ
1565.08นะเป็นแนวรับ
ครับ
แต่ pattern ของการขึ้นเนี่ยนะครับของตลาดหุ้นเนี่ยบอกว่าที่น่ากลัวอย่างเดียวก็คือว่ามีการหักกราฟเลยผมยกตัวอย่างวันจันทร์มาแล้วลบ30จุดเลยอันนี้ลงนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นแนวโน้มชัดเจนว่าจะลงแล้วนะครับถ้าหากว่ามีการปรับ
ถ้าลงเลยถ้าลงมีอย่างเดียวคือหักกราฟลงก็ต้องมีอะไรที่แบบ คาดการณ์เล็งเห็นได้ว่ามันคงมีผลกระทบ
ครับ
ทำให้หุ้นลงแรงนะฮะ
ครับ
อย่างเราดูที่ดาวโจนส์เนี่ยมันก็จะค่อยๆลงนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะแต่ผมคิดว่าหุ้นขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ยผมให้ประมาณสัปดาห์ที่3ของเดือนกันยาเนี่ยนะครับยังอยู่ในช่วงของการปลอดภัยอยู่นะฮะ
ครับ
แต่ผมคาดว่าเดือนหน้าหุ้นจะปรับฐานนะครับ
วิ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเริ่มปรับฐานจะสัปดาห์ที่4ของเดือนกันยาที่ผมคาดการณ์นะครับ
ครับ
ไม่ใช่หมอดูนะฮะคาดการณ์นะ
ครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ไว้นะครับ
เป็นการคาดการณ์ในการทางเทคนิคนะฮะ
ครับ
ว่าตลาดเนี่ยน่าจะขึ้นมาถึงจุดที่อาจจะ 1,650 อาจจะเห็นเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีการปรับฐานนะครับเราก็ดูแล้วกันถ้ามันจะเริ่มเนี่ยเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
อาจจะผ่านไปวันจันทร์วันอังคารก็จะต้องเริ่มขึ้นแรงๆนะ
ครับ
ก็จะวิ่งขึ้นไป
ถ้าเป็น
1,650 นะครับ
ครับถ้าเป็นลักษณะที่คุณนิพนธ์บอกว่าในช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4นะครับหรือในช่วงประมาณเดือนหน้าหากว่าจะมีการปรับฐานตอนนั้นจะถือว่าปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะไหมครับ
ครับ การปรับฐานนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยเราต้องดูนะฮะ
ครับ
คือถ้าดูจากปัจจัยเนี่ยไม่น่าจะลงเยอะนะฮะ แต่ถ้าดูจาก ทฤษฎีบางทฤษฎีนะมันก็บอกว่ามันลงเยอะได้นะฮะ
ครับ
บางทฤษฎีนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันต้องสอดคล้องกับปัจจัยนะฮะ
ครับ ครับ
ปัจจัยยังไม่มีปัจจัยอะไรของโลกที่จะทำให้หุ้นมันลงแรงนะฮะ
ครับ
ภายในของเราก็ยังดูดีอยู่นะฮะยังไม่มีอะไรที่แบบน่ากังวลว่าหุ้นจะลง300จุดนะฮะ
ครับ
ไม่น่าจะมีอย่างมากก็100จุดนะฮะ120จุด60จุด60จุดนี่ก็คงไม่ต้องปรับนะถือว่าปกตินะ
ครับ ครับ
สัก120จุดอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะฮะ
โดยประมาณนะครับ
โดยประมาณเพราะฉะนั้นเมื่อเรายังไม่รู้พีคมันเราก็ยังไม่รู้ว่าฐานมันอยู่ที่ไหนนะฮะ
ฉะนั้นถ้า ครับ ถ้าดูจากลัก
ยังนะยัง
ครับ
ขึ้นอยู่นะฮะ
ตอนนี้ยังขึ้นอยู่นะครับ
ยังขึ้นในถ้าเราดูใน ระยะกลางนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าในของ weekly chart เนี่ยนะครับ
ครับ
นะก็จะเห็นว่า ยังขึ้นอยู่ฮะยังขึ้น ยังตัวที่ สัญญาณ indicator ที่เร็วที่สุดนะที่จะบอกว่าปรับฐานจะขึ้นอยู่ครับ
ครับ
แสดงว่าจะขึ้นต่อไปถ้าคำนวณมาบอกขึ้นต่ออีก 2-3 สัปดาห์จะขึ้นต่อได้อยู่นะ
ครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีการคาดการณ์ตามที่คุณนิพนธ์บอกไว้ในช่วงนั้นจะเป็นจังหวะที่ถ้าหากว่าตอนนี้ใครมีอยู่ขายออกบ้างบางส่วนเป็นการกระชับพอร์ตเอากำไรไว้เตรียมเก็บในตอนนั้นได้ไหมครับ
จริงๆถ้าเรา ติดตามมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
เราก็จะบอกเสมอว่ามันไม่ใช่เวลาของการที่จะมาเพิ่มพอร์ตการลงทุนนะฮะ
อืม
เราจะบอกเสมอว่าถ้าคุณจะซื้อหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยคุณจะขายหุ้นอะไรออกไปล่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับคือคุณจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเข้ามานะฮะเราต้องรอให้มีการ
อืม
correction คือการปรับฐานของตลาดเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับคือตอนนี้มันขึ้นไป5แล้วมันจะทำ ABC นะฮะ
ครับ
พอตอนทำ ABC นั้นแล้วคุณค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเข้าไปได้เท่าไหร่เข้าไปได้เท่าที่คุณอยากจะใส่เข้ามาเลย
ครับ ตอนนั้นนะฮะ
สมมติว่าตอนนี้ในพอร์ตคุณมีเงินอยู่100
ครับ
ล้านแล้วคุณมีหุ้นอยู่ในพอร์ต50 ล้านนะฮะ
ครับ
คุณเล่นไป50 ล้านเนี่ยคุณอยากเอาอีก50 ล้านเข้ามานะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าหุ้นลงถึงไหนอ่ะผมยกตัวอย่างขึ้นไป
ครับ
1,650 แล้วมันก็จะลงมาที่ 1,540 แล้วกันนะฮะหรือ
ครับ
1,500 ยกตัวอย่างนะครับลง 150 จุดไอ้ตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรง
ครับ
1,500 เนี่ยนะครับห้ามหลุดอยู่แล้วนะครับ
อืม
คุณใส่เข้าไปเลยใน100 ล้านหรืออีก200 ล้านหรือ500 ล้านอยากจะใส่เข้ามาใส่ตรงนั้น
ยังคงที่เหลืออยู่นะครับใส่ได้เต็มที่
หรือจะไปเอาขนที่ไหนมาก็ได้นะครับ
<laughs> ครับ
ใส่เข้าไปเลยตรงจุดเริ่มต้นที่ว่าจุด stop loss เนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้มันเป็นวิชา money management นะครับ
อืม
คุณสามารถใส่แต่ตอนนี้มันขึ้นมาห่างจาก 1,500 เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
ครับ
ไม่ควรเพิ่มน้ำหนักนะครับที่สำคัญก็คือ
ไม่ควรเพิ่มน้ำหนักนะครับ
ใส่แล้วงงนะฮะไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหนนะครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่
ได้ครับ เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเวลาค่อนข้างจำกัดพอสมควรนะครับแต่ว่าแนวรับที่คุณนิพนธ์ให้ไว้นะครับประเมินไว้จำกันสักเล็กน้อยที่คุณนิพนธ์บอกไป 1,565.08 นะครับสำหรับแนวรับที่ตอนนี้ยังคงต้องติดตามอยู่นะครับแต่ว่าแน่นอนในช่วงนี้ภาพในระยะสั้นๆที่คุณนิพนธ์มองยังคงเป็นลักษณะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าประเมินนะครับที่มีการคาดการณ์เอาไว้แค่เป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับช่วงสักประมาณสัปดาห์ที่4คุณนิพนธ์บอกว่าอาจจะมีลักษณะของการปรับตัวลงหรือเป็นในช่วงของการปรับฐานแต่ว่าหุ้นเด่นๆในช่วงนี้ที่ยังคงสามารถเลือกแล้วก็ลงทุนได้อย่างตัวของแบงก์ยังคงน่าสนใจที่คุณนิพนธ์แนะนำไปก็มีตัวของ BBL KBank นะครับรวมไปถึง SCB ครับในขณะที่กลุ่มสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็น Advance InTouch หรือแม้แต่ DTAC ยังคงมีแนวโน้มที่การปรับตัวลดลงแต่ตัว True ยังคงน่าสนใจว่าจะเป็นแนวโน้มในการปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมไปถึงกลุ่มโรงพยาบาลในหลายๆตัวนะครับที่ตอนนี้แนวโน้มการปรับตัวเพิ่มขึ้นทิศทางในเรื่องของการลงทุนยังคงน่าสนใจครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไอล่าและรวมไปถึงบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันครับใครติดตามไม่ทันไปติดตามย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้ด้วยเช่นเดียวกันติดตามได้ทุกเรื่องราวของการลงทุนครับส่วนสำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3